อ้าวก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันเกม Cookie Run Oven Break นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา เล่น ทีมที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ใน land ที่7ที่เป็น land แต้ม full นะครับ land นี้นั่นเอง ก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นคุกกี้รสไม่ใช่สิคุกกี้ไวโกสนะครับ ก็ candy เต็มนะ แล้วก็พรเป็นสีรุ้งนะครับ แล้วก็เพจกระจกแตกเพลง แล้วก็ อันตัวที่สองเนี่ย คือผมให้ทุกคนเลือกใช้ได้ สองตัวนะ ก็คือ ใช้ราสเบอร์รี่เลยก็ได้แต่ว่า แต่ ใช้สละก็จะดีกว่านิดนึงแต่ผมก็จะใช้สละนะครับเมื่อกี้มูส ราสเบอร์รี่ก็เพื่อบอกอีกทีนึงนะครับ ก็เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ไปกันเลยดีกว่านะคะ เฮ้ฉันเกินผี อีร้องกันทั้งนั้นเลย เฮ้ เราอีกลองอีกลองอีกลองอีกให้คุณค่าไปเลย เราจะกระโดดไปเลยนะครับทุกคน เฮ้ย มันไม่ได้ทุกคนขอเริ่มใหม่นะ ไม่ว่าเราจะตกไม่ได้นะคะทุกคน โอเคครับทุกคน สัญญาว่าเราจะไม่ตกไปครั้งที่สองนะฮะ โอเคไม่ตกนะฮะ ด่านนี้เป็นด่านที่แบบแต้มฟูสุดๆเลยนะฮะ แต่ประเดี๋ยวตื้อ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 โอเคก็เป็นผี นี่ เจ้าหมีก็คือแบบ นี่จะไป ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้หนูมารับเลย โอ้ย แค่เขาต้องตรงนี้แต้ม120 ล้านแล้วนะครับ ถ้าแต่ละท่านะก็คือแบบแปลกมากนะ โหน่ากลัว ไม่น้องน้องจะไม่ตุยนะ ตึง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  ตึง ตึง ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็จุดเนลลี่ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่นะร้องไห้กันหมดเลยอะฮะ ทุกคนตอนคือแต้มฟูมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือ220 ล้านแล้วนะคะ แต่ก็คือเลือดใกล้หมดแล้วนะคะ ต้องการขวดเลือดอย่างเร่งด่วน ขวดเลือดอยู่ข้างหน้า ใช่ผมจับได้ yes โอเคครับทุกคน ครับ อย่างน้อยก็ยังได้ขวดโหล เอ้ย ขวดเลือดนะครับ จากตัวเพชรนะครับ โอเคครับนะครับทุกคน มา สุดท้ายแล้วสินะ เอ้าผิดไปตัวนึงอะทุกคน เสียแต้มไปเยอะมากเลยอะ300ก็พอ300 300โอเค ยังพอต่อชีวิต เฮ้ย แต้มต้องถึง ไม่ถึงเกณฑ์นะ คือเป็นเพราะกดผิดอะฮะ โอเคครับทุกคน คือถ้าทุกคนกดครบก็น่าจะได้แต้มเยอะกว่าผมนะฮะ ส่วนนะ <sighs> โอเค ชึบ น้องสละมาต่อนะคะ ขวางอย่างน้อยนะ ต้องได้400นะครับ 400 ล้านอะนะ ก็หวังเอาไว้อะนะครับ yes ได้ขวดเลือดแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคน โอ้ โอ้ my god ตกได้ไง ถ้าไม่ตกเมื่อกี้มันจะได้ไปไกลกว่านี้นะครับ โอ้โห ได้แต้มเยอะกว่านี้เลยอะ นี่ครับทุกคน skill ครั้งสุดท้าย เนี่ยตัวเย่ โอเคครับทุกคนก็ แต้มของ เซตนี้นะครับ ถ้าทุกคนเล่นได้ดีกว่านี้ แล้วก็ทุกตัวนะครับเวลเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะอาจจะได้แต้มดีกว่านี้นะครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย